สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ขออนุญาตเพื่อนสมาชิกมาดูใน part ของรถมอเตอร์ไซค์กันบ้างนะครับ ที่เพื่อนสมาชิกกำลังเห็นอยู่นะครับก็คือตัว cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉม สองพันยี่สิบสอง วันนี้ผมเพิ่งจะนำรถคันนี้เนี่ยไปที่สนามยิงปืนมานะครับไปลองทดสอบนะครับลองขี่ โอ้โห ขี่ได้มันแล้วก็สนุกมากๆนะครับคอนเซปต์ของรถรุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าแรงเท่าที่ใจอยากแรงนะเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ บิดเป็นติดมือด้วยเครื่องยนต์หนึ่งสูบขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี Double Overhead Camshaft สี่จังหวะ สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ก็ทำความเร็ว top speed ได้ในวันนี้อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปปลายๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ อยู่ในช่วงนี้นะแล้วก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ อยู่ประมาณนี้อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ ประมาณสัก สามสิบเก้า กิโลต่อลิตรนะผมขี่ไปที่สนามภูมิไพลินเนี่ยระยะทางไปเนี่ยก็สักเกือบ ยี่สิบ โลนะครับกับ ยี่สิบ โลก็บวกกันเป็น สี่สิบ โลนะน้ำมันเนี่ยแทบไม่ลดเลยนะครับ ดีมากๆนะอีกจุดหนึ่งที่ผมเนี่ยชอบมากๆนะครับ ก็คือบริเวณด้านหน้าของเขาเนี่ยเหมือนกับซามูไรนะครับ ดูเท่นะฮะดูดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของโช้คนะครับ ตอนที่ลงหลุมนะฮะผมโดนอยู่ประมาณสัก สองสาม จังหวะนะครับ เรียกว่าการยุบตัวนะทรงตัวได้ดีนะครับ มาจากตัวโช้ค upside down นะครับ หัวกลับนะตรงนี้ของโชว่านะกระบอกสีทองนะครับ ลงหลุมลงเนินเนี่ยตัวนี้เอาอยู่นะครับ ถือว่าช่วยซับแรงได้สุดยอดนะดีจริงนะครับ ทีนี้ครับมาดูในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เป็นระบบเบรกที่ผมเนี่ยโดนนะครับ เรียกว่าเร่งมาเร็วๆเนี่ยแล้วก็เบรกกึกนะเป็นระบบ เอ บี เอส นะครับ ได้ใช้เลยในวันนี้นะดีมากๆนะครับ เป็น เอ บี เอส นะ ดิสเบรกเดี่ยวพร้อมปั๊มเบรกสอง pot นะครับด้านหน้า ส่วนระบบเบรกนะครับของด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นดิสเบรกเดี่ยวพร้อมปั๊มเบรกหนึ่ง pot นะถือว่าให้ความปลอดภัยเนี่ยสูงมากๆนะครับ วันนี้ก็โดนกับตัวแล้วนะรู้สึกว่ามั่นใจในการขับขี่นะครับ ถ้าเผื่อว่าจังหวะที่ถนนลื่นหรือว่าเจอทรายนะครับ หรือว่าเจอน้ำไอ้ตัวเนี้ยช่วยได้จริงๆนะครับ ตัว เอ บี เอส นะเดี๋ยวไปลองดูนะครับที่หน้าปัดเรือนไมล์บิดกุญแจนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะ เป็นแบบดิจิตอลนะสีสวยมากๆนะครับ สีสดมากๆ ก็บอกข้อมูลนะครับ เรื่องของอัตราความเร็วนะครับ เรื่องของเกจน้ำมันนะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ กดแชะนะรอบเดินเบานะครับ จะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพัน เกือบ สองพัน รอบนะครับ โดยประมาณพันกลางๆนะฟังเสียงก็ทุ้มๆ นุ่มๆ ไม่ได้ดังลั่นนะครับ ถือว่าเป็นมิตรต่อเพื่อนบ้านนะต้องว่าอย่างนั้นนะครับ ไฟเนี่ยโอ้โห เป็น แอล อี ดี นะครับ แยกกัน สอง ชั้นนะครับ สอง ตอนนะสวยมากๆนะครับ ตัวนี้ชอบนะครับ ในส่วนที่ชอบสุดก็คือด้านหน้าเนี่ยโอ้โห ดูดีมากๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ ในเรื่องของการเร่ง นะการเร่งเสียงดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะลองบิดคันเร่งดูนะครับ นี่ ลองดูนะครับเรื่องของการเร่งดูนะ เสียงเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับผมชอบนะชอบอะไรที่เงียบๆนะไม่ลั่นนะครับแบบนี้ถือว่าขับขี่แล้วก็สบายใจ นะ ลองไปดูที่ประกับแฮนด์ทางด้านซ้ายกันนะครับก็จะเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟเกือบทั้งหมดเลยนะก็จะมีปุ่มนะครับกดยุบลงไปเนี่ยก็จะเป็นไฟขอทางนะไฟพาสไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำนะครับแต่ นะเรามาดูที่มิติของตัวรถกันนะครับมีขนาดความยาวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม มิลลิเมตรนะความกว้างเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย มิลลิเมตรความสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ มิลลิเมตรนะความสูงของเบาะนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด มิล นะก็ถือว่าขับขี่ได้อย่างสบายมากนะครับไอ้เจ้าตัว cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้นะ ชอบนะครับในส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆนะครับปกติเนี่ยผมใช้คันข้างหลังก็คือ สองพันสิบสี่ อันนี้เปลี่ยนมาเป็น สองพันยี่สิบสอง นะครับให้ feel ที่แตกต่างนะพอสมควรนะครับในการขับขี่นะ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเบานะครับน้ำหนักเนี่ยรวมกับของเหลวทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม นะไม่หนักนะครับ ความจุของถังน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ลิตรนะ คำนวณดูเล่นๆนะครับถ้าเผื่อว่าอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ กิโลต่อลิตรเนี่ยก็วิ่งได้เฉียดๆห้าร้อยโลนะครับในรอบเดียวนะถือว่าเยี่ยมเลยนะครับในเรื่องของการจะเดินทางไปทางไกลนะครับการออกที่ต่างๆตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับหรือว่าจะใช้ในตัวเมืองนะวันนี้เจอรถติดนะครับแถวๆสะพานแดงโอ้โหติดหนักมากซอกแซกดีมากๆนะครับเนื่องจากตัวรถเนี่ยค่อนข้างเบาแล้วก็เรื่องของการบังคับเลี้ยวเนี่ยทำได้ง่าย นะครับทำได้ง่ายมากๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นรีวิวครั้งแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องขอกราบขออภัยนะครับเพื่อนสมาชิกที่เป็นคอแฟนของรถมอเตอร์ไซค์นะครับอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะแต่ก็ถือว่าได้มารีวิวแล้วก็เล่าเรื่องนะครับในการใช้งานจริงๆนะของวันนี้ชอบนะครับให้คะแนนเนี่ยให้ถ้าสเกลเต็มสิบเนี่ยเรียกว่าสิบเต็มเลยนะกับตัว cbr สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ